อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นการ์ด ONO กัน ดูซิว่านักบัญชีอันดับหนึ่งคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งดูว่าใครจะอยู่ใครจะไป อันนี้ก็คือเป็นการปิดงบบัญชีเล็กๆสำหรับกลุ่มแล้ว ยังไงก็สู้ผมไม่ได้
เดี๋ยวหนูจะทำให้เห็นนะว่าสมองอ่ะมันไวกว่าประสบการณ์ ONO99 มันเป็นแค่คณิตศาสตร์พื้นฐาน บวกลบคูณหารแค่นั้นเอง
คนละ4ใบนะ ใครถึง 99 ก่อนคนนั้นแพ้นะ
ใครจะลงก่อน
ใครจะลงก่อน 10
19
9 19บวกอีก 9 เป็น 28
ย้อนกลับ
6 เป็น 34
34 กับ 8
42 42อันนี้ไป
เอานี่ไป
2ครั้งใช่ไหม เป็น 45 เดี๋ยวมันลง2ครั้ง 45 กับ 0 ก็เป็น 45 เหมือนเดิม
47
เอาไปให้เอา0ไปกิน 47 เหมือนเดิมก็เป็น 51 87 กับ 6 ก็เป็น 93 3 อีกทีนึงนะเพราะมัน2ทีใช่ไหม
คิดอีก
93 กับอีก 5 เป็น 98 จะไปยังไงครับพี่น้อง
ไอ้น้องดูพี่ก่อน 98 เป็น 98 เหมือนเดิม ไอ้น้อง
98 กับอีก 4 102 โอ
ไอ้น้อง้
ยแพ้เว้ย
พี่บอกการคำนวณมันต้องเป็นนะครับ ประสบการณ์ 20 ปีจะมาสู้เด็กเกรด 4ได้ไง
แพ้มันจนได้